สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะเราจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกร 10 ใบนะคะ การทำคลิปแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่นำมาตัดสินใจในเรื่องสำคัญใหญ่ ๆ ในชีวิตเนาะมาค่ะ ขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ จะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ10มาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้ คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรใบแรก The Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระการปฏิบัติธรรมนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณเองก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ หรือมีใครบางคนอยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะ เหมือนคุณเองก็อยู่ในมุมสงบของตัวเองนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เป็นคนลักษณะของคนที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้ เป็นลักษณะของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของความสามารถโดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ Six of Cups นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกับเรื่องราวในอดีต คนในอดีตรักเก่าหวนคืนก็ได้ หรือได้กลับไปพบเจอเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือ บางคนอาจจะกลับไปเจอครอบครัว บางคนอาจจะกลับไปเจอเพื่อนนะคะ เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียนนะคะ หรือบางคนอาจจะรักเก่าหวนคืน หรือบางคนอาจจะตั้งจิตอธิษฐานขอในเรื่องของความรักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้กลับไปเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะJudgment นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันเป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมนะคะ สิ่งที่คุณได้พบได้เจอ มันเหมือนบุญกุศลหนุนนำเนี่ย มีโอกาสได้กลับไปเจอกับเรื่องเก่าๆ คนเก่าจริงๆ นะคะJudgment เขาเป็นลักษณะของเทวดาเป่าแตร เห็นไหม เขาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณทำไม่ดี เรื่องราวสิ่งไม่ดีต่างๆ ที่เคยได้ทำในอดีตมันจะย้อนกลับมาหาคุณ แต่ถ้า ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี้ยคุณทำดีคุณคิดดีคุณปฏิบัติดีเนี่ยคุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้เขารับทราบเขาได้รับบุญกุศลที่คุณแผ่ไปให้นะคะและตอนนี้เขากำลังจะปลดปล่อยคุณชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานโอกาสดีๆในเรื่องของงานกำลังจะเข้ามาขยับขยายเติบโตนะคะได้กลับไปทำงานเก่าได้กลับไปทำงานเดิมนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของมีโอกาสที่กำลังจะได้เงินก้อนเงินก้อนเงินเก็บเงินเก่าเงินมรดกเงินทรัพย์สินเงินจากครอบครัวเงินจากบรรพบุรุษนะกำลังจะได้นะคะ5เหรียญนะคะ5เหรียญมันเป็นลักษณะของการ ความคิด กลัวกังวลในเรื่องของความขาดแคลนตรงนี้ตำแหน่งที่4มันจะตกในลักษณะของคู่ครองคู่ชีวิตคนรู้จักรู้ใจคนใกล้ตัวมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงนี้นะคะหรือเงินอาจจะมีแต่มันเป็นเงินเก็บมันเป็นเงินออมมันเป็นเงินฝากที่ไม่สามารถนำหยิบจับออกมาใช้จ่ายได้ในช่วงนี้หรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยในเรื่องของ ภูมิแพ้ อากาศเปลี่ยนเนาะอากาศเปลี่ยนแล้วก็เป็นลักษณะของความเป็นไข้หวัดอะไรประมาณนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะในช่วงนี้นะคะ ใบต่อไปของคุณเป็น Three of Cups นะคะ เป็นลักษณะของ กัลยาณมิตรเนาะมีเกณฑ์เนี่ยที่จะได้ไปกลับไปเจอกับเพื่อนเก่าคนเก่านะคะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ไปงานอะไรที่มันเป็นงานสังสรรค์งานรื่นเริงหรืองานเลี้ยงงานแต่งหรืออาจจะไปมาแล้วก็ได้นะคะอาจจะได้ไป เขาเรียกว่าอะไรมีทีมถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะเหมือนเราจะมีทีมงานที่มีความ เห็นพ้องจองกันแล้วก็เป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องลักษณะของเพื่อนก็กลุ่มเนี้ยแก๊งเนี้ยที่เราอยู่ที่เราคบหรือที่เราได้เจอกันในช่วงนี้เขาคือกัลยาณมิตรเขาคือคนที่จะมาส่งเสริมเราให้คำปรึกษาเราได้นะคะหรือเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองการมั่นหมายการแต่งงานก็ได้นะคะ ใบที่6ของคุณ Page of Pentacles นะคะเป็นลักษณะของความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินเนาะใครมีความคิดอยากเก็บเงินอยากออมเงินอยากลงทุนนะคะศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆให้ชัดเจนและนำเงินที่เรามีอยู่ไปลงทุนนะคะมันจะเกิดเป็นเม็ดเงิน เป็นลักษณะของการเก็บหอมรอมริบเริ่มต้นที่จะออมเงินและมันก็จะเหมือนมีรายได้เข้ามาทำให้เราเก็บเงินได้มากขึ้นเงินมั่นคงขึ้นในช่วงนี้นะคะ Justice นะคะเป็นลักษณะของไพ่ราศีตุลเนาะเป็นลักษณะของความระเบียบความมีระเบียบความรอบคอบความยุติธรรมความชัดเจนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยเหมือนคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินแบบ ค่อนข้างมีระเบียบมีแบบแผนมีการวางแผนในเรื่องของธุรกิจการงานที่ชัดเจนที่รอบคอบนะคะในเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการลงนามต่างๆนะคะตรวจสอบให้ละเอียดให้ชัดเจนเนอะการลงทุนมันคือความเสี่ยงเนอะเพราะฉะนั้นให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนนำเงินไปลงทุนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานการสอบงานข้าราชการเนี่ยช่วงนี้คุณมีสิทธิ์สอบได้มีสิทธิ์สอบผ่านใครขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะขอให้สอบได้งานข้าราชการมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ได้นะคะ หรือถ้าเป็นในลักษณะของ ตัวบทกฎหมายเนอะใครมีปัญหาเรื่องคดีความฟ้องร้อง เขาเรียกว่าความยุติธรรมกำลังเข้าข้างคุณนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยทำงานก็เจ้านายไม่เห็นผลงานคนอื่นแย่งผลงานไปอะไรประมาณนี้เนอะต่อจากนี้เหมือนคุณจะ มีความชัดเจนมีความเด่นชัดมีความโดดเด่นแล้วก็ได้รับความยุติธรรมกลับมาในช่วงนี้นะคะ Six of Wands เห็นไหมการงานของคุณสำเร็จลุล่วง เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของชัยชนะชัยชนะที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเพราะว่า Six of Wands เขาเป็นลักษณะเหมือนอัศวินที่พุ่งรบมาจนได้รับชัยชนะในเรื่องของงานงานเราจะเติบโตได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเนาะงานที่ดีงานที่สอบงานที่ได้เนี่ยใครรอในเรื่องของการสอบข้าราชการเนี่ยคุณจะ มีเกณฑ์สมหวังนะคะมีเกณฑ์ได้รับชัยชนะได้รับความสุขได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะขยับขยายเติบโตนะคะ ในเรื่องของงานดีเนาะ The Lover โอ้ช่วงนี้คุณก็มีเสน่ห์ด้วยนะมีเสน่ห์ทั้ง เพศตรงข้ามหรือคนใกล้เคียงนะคะใครเห็นใครก็เขาเรียกว่าอะไรมีเสน่ห์ทางรูปร่างหน้าตาหรืออาจจะใช้รูปร่างหน้าตาเสียงในช่วงนี้ให้เกิดรายได้นะเพราะว่าพูดจาอะไรพูดดีคิดดีเนี่ยพูดดีแล้วก็พูดได้เงินน่ะพูดแล้วนำเงินเข้าหาตัวในช่วงนี้นะคะทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับของสวยๆงามๆเนี่ยก็จะดีนะคะการเงินเหมือนจะมีในเรื่องของการเงินที่เป็นช่องทางการทำมาหากินจากรายได้ทางที่2เข้ามานะคะในช่วงนี้เนาะ การเงินก็ดีนะ Ten of Swords นะคะไพ่10ดาบเนาะคือดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหาเนาะแต่ดาบมันมี1ถึง10และเนี่ยคุณเจอมาถึง10ละ10ดาบแล้วนะคะในเรื่องของอุปสรรคและปัญหามรสุมชีวิตเนี่ยเหมือนเราเคยเจอเคยผ่านมาจนครบหมดแล้วตอนนี้เหมือนปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็รักษาบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดบางคนเจ็บหลังปวดหลังปวดไหล่ปวดคออะไรมาเนี่ยมานานสักพักนึงแล้ว มีเรื่องในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพต้องรักษาต้องผ่าตัดเนาะมันไม่ได้เป็นทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะแต่ถ้าใครมีในเรื่องที่เราพูดอยู่เหมือนเรา เจ็บป่วยแล้วรักษาแล้วมันจะดีขึ้นเนาะจะเจอหมอดีเจอสิ่งดีๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรเจอยาดีแล้วสิ่งที่เราถ้าเป็นในเรื่องของความเจ็บป่วยมันจะหายมันจะดีขึ้นมันเหมือน คนที่ปวดหลังมานานพอรักษาแล้วมันก็หายมันเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่เนาะชีวิตก็เหมือนกันนะคะเหมือนคุณเจอมรสุมมาต่างๆนานามาจนครบจบแล้วเนี่ยต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่กำลังจะมีเรื่องราวดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ เนาะมันเหมือนแบบชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะคะและเนี่ยก็มายืนยันบ่งบอกว่ามรสุมต่างๆมันกำลังจบครบหมดไปแล้วและเกิดใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะเรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามาหลังจากนี้นะคะ ก็ใครสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะ ขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เนี่ยคุณจะสมหวังนะคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรโดยเฉพาะในเรื่องของงานข้าราชการนะคะโอเคนะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะดูเป็น guideline เนาะอันไหนที่ คิดว่าตะขิดตะขวงใจไม่อยากรับไปก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะอันไหนที่คิดว่าพอรับได้ถือว่าพี่ไพ่มาบอกมาเตือนมาแนะนำมา guideline ให้เราเตรียมตัวรับมือนะคะกับสถานการณ์ต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใครอ่านคลิปแล้วอยาก พูดคุยกับเราเป็นการส่วนตัวอยากอ่านไพ่กับเราเป็นการส่วนตัวติดต่อได้ที่ ID Line นะคะหรือ ดูคลิปแล้วอยากขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ